อ๋อโอ้โหลูกค้าสั่งไม่พักเลยเอ้ยเว้ยลูกค้
ชีสมาโอเค
เดี๋ยวจานไม่มี
าใจเย็นก่อน
อ่าได้ชีสแล้วได้ชีสแล้ว
ใครล้างจานไม่มีใครล้างเลย
เนื้ออยู่ไหนเนื้อ
เดี๋ยวครับ
ใส่
นี่ไงได้
เดี๋ยวครับได้เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวได้แล้ว
เนื้อใส่ เนื้อใส่เนื้อใส่เนื้อใส่วางสามไป
อย่าลืมกดอย่าลืมกดจริงๆอย่าลืมกดจริงๆ
จานจานเอาจานจาน เอาไม่ได้ใส่จานนะ ไอ้น้ำ
เออ
ไม่มีจาน
เนื้อใส่จานใส่จาน
อนามัย
งั้นเฟิร์นมึงต้อง add กูแล้วล่ะถ้างั้นนะ
ให้มันตามเข้ามาเดี๋ยว
เพราะมันตามไม่ได้เลย มันยังไม่ได้
ไม่มีชื่อผมเพื่อนอย่างนี่ไงมาแล้วเนี่ยู
add ไม่ก ต้องเชิญเอ้ยเอาวะ
นี่ไงล้างจานไม่ล้างจานอยากล้างจาน
เฮ้ย ครัวครัวรับจ้างสารพัดสาม
แหม
เออ
มึงไม่ได้เอาตัวมาเหรอเนี่ย
ไม่ได้เอามาสักตัวเลย
โอ้โห แย่จริง
โอ้ยมันสะอาดสะอาดหน่อยเซ่
หนึ่งใบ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 เอาวะวะวะ
อ๋อเดี๋ยวนี้
วะถุยหมดเลยถุยหมดเลยถุยหมดเลยจัดจานเตรียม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 เปิดร้าน เดี๋ยวยัง มามามา มาเตรียมจานเตรียมจานเราต้องจัดจานแล้วนะครับเชฟ
โอเค อันนี้ร่วงไอ้นี่ร่วงเออเก็บเออ
เชฟผมมาแล้ว
เอา
เฮ้ยงั้นรอก่อนรอพี่ก่อนรอพี่ก่อน
แป๊บนึงนะ
พี่เข้ามา
เมื่อกี้ผมไปดวลเดือดมา
ดูเดือดอีกก่อน เนี่ยถ้าเกิดเราเสร็จแล้วใช่ไหมเราเอาไอ้นี่มาวางแล้วก็กด เมนูก็จะไปเว้ย
อ๋อ อ่ะ เลือกซะไอ้นี่ไอ้เครื่องปั่นนี่อยู่ไหนวะไอ้หม้อสำหรับปั่นเนี่ย
อ๋ออยู่ใต้
ยศ
ฮะ
ล่างอยู่ใต้แล้ว
หม้อสำหรับปั่นไอ้นี่อยู่ไหน
ก็เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เหรอแล้วเมื่อกี้ทำไมมันไม่ปั่นอ่ะ
ใช่ มึงต้องวางไว้
มันต้องมีวัตถุดิบ
ใช่มึ
ก็ใส่ไปแล้วไง
งใส่ไข่ไปยัง
ใส่
ตอกไข่
อ๋อ
แป้ง
ใส่ไปยัง
ต้องใส่ไข่ใส่แป้งอย่างเงี้ยทำแป้งเค้ก
อ๋อ
ใช่
ขอทดสอบหน่อย
ลองดู ใส่แป้ง
มาแล้วซูเชฟซูเชฟ
ไปไป
ผมได้รับซูเชฟ
อยู่ไหนวะ
เจ้าเนย
อยู่ในตู้เย็นอยู่ในตู้เย็น
ไข่อยู่ในตู้เย็นครับโน่น
โอเค
ไม่ฟังเลยนะเอ้ยเฮียนี่มันคนกินกูอยู่ไหน
มา กินมา
แล้วไงต่อ
คุณกินโดนเอ็กคาลิเบอร์เสียบตูดไปแล้ว
ใส่ใส่ ต้องใส่ชีส
มีไหมเนี่ยหาคนกินได้ไหม
ไม่ใช่
กินธรรมะจะเจอไหมเนี่ยอวตาร
ต้องไปดูดมาเดี๋ยวไป
ไม่ทันละช่างเอานี่แหละมิสเตอร์บัตเตอร์
เออเออ
โอเค เริ่มเป็นแล้ว
เราเอาอยู่เราเอาอยู่
เออแล้วก็เอาไปอบแต่ยังไม่รู้วิธีอบไอ้นี่นะยังไม่รู้วิธีหลบพิซซ่าแต่กูว่ามันต้องใช้วิธีเดียวกันนั่นแหละ
ไม่พิซซ่าถ้ารู้วิธีทำหลักไอ หลักๆก็คล้ายๆกัน
รู้รู้ ไม่แต่งงว่าอ๋อพิซซ่าใส่ถ่านข้างล่างนี่เว้ย
เออ
เหรอ
นี่เออพิซซ่าต้องใส่เตาข้างล่างนี่แน่เลยหรือเปล่าเปิด
เฮ้ย
ได้แพนเค้กได้แพนเค้กแล้ว
ไม่เห็นได้วะ
แล้ว
ช็อกโกแลต
ไอ้แป้งนี่ไว้ไหนนะไว้ในนี้เหรอ
เอามาแป้งก็แป้งไง
ต้องมีสารด้วย
ไหน
ช็อกโกแลตไม่รู้ว่าทำอะไรเพิ่มนะ
ช็อกโกแลตเอามาทานี่เอามาทาแพนเค้กคุณจะขายอะไรก็ว่า
มันต้อง
อะไรอยู่นี่อะไรอยู่นี่
มันถูไม่ได้เลย
ไม่ได้หรอ
ต้องไปต้องต้มก่อนหรือเปล่าทำให้มันสุก
ไม่ได้
ไม่เห็น
หรือไม่ก็ใส่เนี่ย กวนมันก่อน
ไอ้คนนั้นมันเอาไปถูกหรือเปล่า
เนี่ยเอากวนดิ
เออ
ไม่ไม่ต้องเอาละลายใช่ไหม
ก็งงว่าละลายยังไง
เอามองมือมองมือมองมือ
มองหยิบมา
มองหายไปเลยนะเอามองหายไปแล้ว
เอามาหายมานี่
แล้วทำไมเป็นก้อนนี้อะ เดี๋ยว
ไอ้น้ำก้อนเค้กยังไม่
แล้วทำไงให้เป็นก้อนเป็นเค้กอะ
เราต้องเอาส่วนผสมใส่ได้นะนี่ลองดู
นี่มาใส่นี่หรือเปล่านี่ไง
ไม่
อันสุดท้ายอันสุดท้ายไหนอะไร
อ๋อนี่เปล่านี่ใส่นี่เครื่องบีบที่บีบ
มันไม่มาวะหรือมันต้อง
ไม่ไอ้เค้กช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอมันต้องไอ้นั่นที่บีบคือต้องตกแต่งไม่ใช่เหรอ
เอาก็เอาช็อกโกแลตใส่ตรงที่บีบก่อน
อ๋อโอเคลองดู
นี่มันอะไรเนี่ย น้ำมันไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอาโอ้ยที่ เอา
อย่าตีกันอย่าตีกันใจเย็น
เอาล่วงไปหมดแล้ว ตั้งไง
เอาอันนี้ไปสับก่อนช็อกโกแลตน่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ต้องสับก็ได้ไม่ใช่
เอ้ยนี่ไงได้แล้วเนี่ยช็อกโกแลตมันอยู่ข้างในแล้วนี่
ไหน
ไหน
นี่ที่บีบมี
อะ
เราเอาไปบีบใส่เค้ก
ครัวนรก
แล้วกูก็จะหยิบไปใคร
เราเอาไปบีบใส่เค้กไง
ครัวนรกนี่หว่าเนี่ย
อ้าว
ไข่อบแป้ง
ปึ๊บ
ไม่ได้วะ
มา
มันต้องยกมาไว้นี่ไว้มันถึงจะบีบได้มึงยกเค้กเอาไว้ที่ แล้วก็บีบ
ไหนโอเค
วันนี้เรามาดู
บีบ
เฮ้ย
ดิบีบดิ
เชฟฝึกหัด
นี่ไงได้แล้วนี่
เออ
เออเอาแล้วมึงตัดเค้กทำไมนะแล้วลูกค้าก็จะกินยังไง
เอ๊
ไม่มันกลายเป็นรูปทรงนี้เองมันกลายเป็นรูป
เออ
เออ
ทรงนี้เอง
แล้วก็ส่งเลยมีแค่นั้นแหละใส่จาน
แล้วช็อกโกแลตมีทำไมอะ
มาใส่ช็อกโกแลต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้ยาพอใส่จานแล้วดูดีขึ้นจาน
เฮ้ย
เดี๋ยวนะกูสงสัยเอานี่มาสับก่อน
จบโอเคเอามาลองดูทดสอบกัน
เออ พร้อมละ
แต่ช็อกโกแลตมันมีไว้ทำไมวะ
พร้อมละพร้อมละทุกคนพร้อมละ
เฮ้ยนี่ไงเป็นชิ้นแล้ว
เออว่าสับ
อะไรวะ
เอ้ย
ได้ว่ะ
แล้ว
ยอดเลย
ก็ไปนั่นหรือเปล่าสับแล้วก็แล้วไม่อยู่ที่พื้น <laughs> มันหล่นพื้น
เออ ไอ้เหี้ย
ไม่มีใครเห็น
เอาใส่หม้อเอา
ไอ้อะ
ไหน
ร้านเราไม่โคตรอนามัยเลยไอ้เหี้ย
เออเอาอะ
ไข่ด้วยไข่
น้ำ
คน
ไข่
ไข่เออไข่
ต้องใช้ไข่ต้อง
เอาไข่
อยู่ไหน
ด้วยไข่ด้วย
ใช้ไข่
ใครใครใคร
จะได้ไม่แป้งแกล้ง
อะไข่ไข่
เอาไข่ไปไข่
ตอกไข่ตอกไข่ตอกตอกไข่เลยเออ
ต้องตอกเฮ้ยเป็นไงล่ะ
เออ สุดยอดเค้ก
นี่เรา
ได้ช็อกโกแลตแล้ว
ช็อกโกแลตไง
นี่เรา
นี่ไงเค้กช็อกโกแลต
เค้กช็อกโกแลต
นี่เรากำลังจะเปิดร้านจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เค้กช็อกโกแลตเว้ยเอ้ย
เอ้
เอ้
เฮ้ยได้
ยเอาไป
ยเอ้ย
แล้วเว้ยเย
เปิดเปิดเปิดแล้ว
อบอบอบ
้
เปิดแล้ว
อบเอาไป
เอา
เปิดแล้ว
อบไปอบ
เอา
เปิดแล้ว
อย่าทิ้งเอา
เอาโอ้ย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 
อบอบที่อบ
ใส่เตาออกไป
เอาเลยก็เอาไปอบเอาไปอบ
เอาเฮียอบอบ เอามาอบดิ
เปิดดิ
เอาใส่ไป
เอาเปิดเปิดเออ
เออเออ
กดแย่งจากมือกูได้เลยเหรอ
เออ
มันแย่งได้แย่งได้แย่งมาแย่งกลับเนี่ยผัดกันแย่ง
แยก แยกกันทำไมก่อนเลย
อ๋อ
เอ้ยกูรอตรงนี้อ้าวเรียบร้อยมา
เฮ้ย เฮ้ยเปิด
เฮ้ยเค้กช็อกโกแลตอ่ะ
ไป
เฮ้ยเอา
นี่
ไปแต่งหน้า
ว่ะ
เอาไปบีบเอาไปบีบเอาไป
ก่อนแต่งหน้า
เนี่ย
บีบ
ก่อน
แต่งหน้า
แล้วก็อันเนี้ยโรยโรยโรยเนี่ยโรย
เลย
เอ้ยมันไม่เห็นบีบวะ
อะ
เออนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วใส่จาน
และนี่คืออะไรอะ
ได้เลยนะ
ได้แล้วเนี่ยมันเรียบร้อย
ได้แล้ว นี่ใส่จานเรียบร้อย
อ้าวอย่างงี้
เติม
มันนั่งอย่างงี้เหรอวะ
นี่ไง
ปิ้ง จบเอามาทดสอบกัน
อ่ะพร้อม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 
ลองดู
พร้อมนะครับพร้อมนะครับเราจะเปิดร้านกันแล้วครับใน3
พร้อมพร้อม
2 1สตาร์ทเมนูแรกเป็นเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ไปเลย
เออเอาเดี๋ยว
นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาเนื้อไปปิ้ง
เอา ย่างเนื้อคนหนึ่ง
เดี๋ยวกู
ย่างเนื้อคนหนึ่ง
เบอร์เกอร์สอง
ย่างเนื้อกูย่างเนื้อกูทอดเนื้อกูทอดเนื้อ
เนื้อ อ่าอ่า
เบอร์เกอร์สองไม่ใช่ชีสหนึ่ง
ทอดเนื้อทอดเนื้อทอดเนื้อ
เอาเชี่ยเอ้ยกู โยนเบอร์เกอร์ทิ้งไปข้างหน้าแล้ว
ทอดเนื้อทอดเนื้อ
อ่า
เดี๋ยวเอาเบอร์เกอร์
ที่ทำไงเนี่ย
ฝากด้วยฝากด้วย
มาวางนี่ก่อนแล้วกัน
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ที่ทำไงที่เอาไปหั่นใช่ไหม
ชีส
ชีสเอามาใส่ชีสมาหั่นชีสมาหั่น
ชีสอยู่นี่ ชีสอยู่นี่
เฮ้ยจะไหม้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 เอ้ย
ชีสมาหั่น
เนื้อเอาเนื้อกิ้งลงพื้นหนึ่ง
เดี๋ยว
อ๋อโอ้ลูกค้าสั่งไม่พักเลยเอ้ยเว้ยลูกค้
ชีสมาโอเค
เดี๋ยวจานไม่มี
าใจเย็นก่อน
อ่าได้ชีสแล้วได้ชีสแล้ว
ใครล้างจานไม่มีใครล้างเลย
โอเค
เนื้ออยู่ไหนเนื้อ
เดี๋ยว
นี่ไง
ใส่
ครับเดี๋ยว
ได้แล้ว
เนื้อใส่
ครับได้เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวได้
เนื้อได้แล้ว
เนื้อใส่เนื้อใส่เนื้อใส่วางสามไป
แล้ว อย่าลืมกดอย่าลืมกดกิ้งกิ้งอย่าลืมกดกิ้งกิ้ง
จานจานเอาจานจาน
จริง
เอ้าไม่ได้ใส่จานนะ ไอ้จาน
โอ
เออ
ใส่แบบไม่มีจาน
เค เออใส่จานใส่จาน
โคตรอนามัยเลยล่ะ
จาน
ไปไปไปเสิร์ฟเสิร์ฟเอ้าใครหยิบจากมือกู
เอาไป
กูยากนะเฮ้ยโอ้ไปดูแล้วหายไปแล้วเร็วๆลูกค้าเริ่มอดใจรอลูกค้าเริ่มหนีจากร้านเราไปหมดแล้วเนี่ยเร็ว
เร็ว เร็วเลย
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
เร็ว
มันลุ่งมาข้างนอก
โอเคโอเคโอเค
ย่างเนื้อย่างเนื้อเร็วๆย่างเนื้อเร็ว
ไอ้อะ ย่างย่างอยู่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 ตอนนี้กูย่างเนื้อ
มาแล้วแล้วกดไลค์แล้วกดไลค์กดติ้ง
กดติ้งกด
ไม่
ออเดอร์ส่งไปไป
ติ้งเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เราได้หนึ่งออเดอร์แล้วครับผมโอ้โห
เบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ชีสอีกหนึ่งเบอร์เกอร์
ย่างเนื้อย่างเนื้อเดี๋ยวถามมาชีสมา
เบอร์เกอร์ชีสเวลาจะหมดแล้วเบอร์เกอร์ชีสเวลาจะหมดแล้ว
เดี๋ยวผมประกอบเองเดี๋ยวผมประกอบเอง
ไปไป ไป
ๆเออโอเคโอเคโอเค
เนื้อมา
ไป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 เอาหายไปไหนโอเค
โอเคโอเคโอเค
นี่ไปจานจานจานหน่อยจานหน่อยใครล้างจานใครล้างจาน
ล้างจานเลยฮะล้าง
แล้ว
เดี๋ยว
ใครล้างจาน
จานเลยฮะ ล้างจานเลยฮะ ล้างจานเลยฮะจานเปื้อนจานเปื้อนจานเปื้อนกูย่างเนื้อกูย่างเนื้อกูย่างเนื้
โอเค โอเค ส่งส่งส่ง
อย่างเนื้อย่างเนื้ออยู่
มาได้แล้วได้แล้ว
ย่างเนื้ออยู่เฮ้ยเอ้ยเข้าดิ
โอเค เบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์เนื้อ
เบอร์เกอร์กับเนื้อเบอร์เกอร์กับเนื้อเบอร์เกอร์กับเนื้อ
ล้างจานอย่างเดียว เบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์เนื้อ
เอา เอาไม่ใช่เบอร์เกอร์ชีสเหรอ
เบอร์เกอร์เนื้ออย่างเดียวเลยเบอร์เกอร์เนื้ออย่างเดียวเลย
เบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์เนื้ออย่างเดียว ที่ผ่านแล้วเอาแล้ว
เบอร์เกอร์เนื้ออย่างเดียวเร็ว
เบอร์เกอร์เนื้อ
เนื้อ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 เบอร์เกอร์
เอาเข้าเนื้อไปดิ
โอเคโอเคโอเคเอา
ไป ใส่จาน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 จานเอา
ใส่จานใส่จานโอเคไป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 
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอาอยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยว
เอาเร็ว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 ย่างเนื้อย่างเนื้อย่างเนื้
ไอ้เหี้ยมันจะไม่ได้เวลา
อย่างเนื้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 อเร็วย่างเนื้อย่างเนื้
อย่า วันผมประกอบผมประกอบไอ้เหี้ยคนย่างเนื้อต้องเยอะหน่อยวะไอ้เหี้ยมาเดี๋ยว
อย่างเนื้อย่างเนื้อเร็วเร็วอ่ะเอเธอร์เออมามา
เออ เนื้อ เนื้อลอย เนื้อลอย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 เนื้อ
ย่างเนื้ อย่างเนื้อรัว
เนื้อเนื้อ
ลอยเนื้อลอย
เออได้แล้วได้แล้วไป
เยอะเยอะเยอะขนมปังว่าขนมปังว่าขนมปัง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 
โอเค เสิร์ฟยังวะ
ปังขนมปัง
เนื้อเนื้อ
โอ้มัน
เนื้อไม่พอ
ขนมปังขนมปังขนมปัง
โอเค
เฮ้ยหมดโอ้ลูกค้าดีกันลูกค้าดีแก้ว
นี่ได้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 ออเดอร์แล้ว
ชีสชีสชีสไอ้เหี้ยชีสไอ้ชีส
มีจานหนึ่งมีจานหนึ่งมีจานหนึ่งมา
ชีสชีสชีสเราทำไปแล้วชีสเราทำไปแล้วชีสเราทำไปแล้ว
เอา ใส่จานมาใส่จานมาเสิร์ฟเองไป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 
เอาไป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  เอาไปดิไปดิ
เอาไปเลย
เอาไปดิ
เนื้อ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 
ชีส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 เนื้อเร็วเนื้อ
เนื้อ
เนื้อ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 
เร็ว เนื้อเร็วเนื้อเร็ว
เนื้อเนื้อเนื้อมาแล้ว
ๆเนื้อเนื้อ
เนื้อไปสองแล้วเนื้อไปนู่นสองแล้ว
นี่มานี่มานี่มานี่โอเค
เฮ้ยเราแพ้โว้เราขาย
เราแพ้
ขาดทุน
เราขาดทุนอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเปิด
นี่ยังแค่เลเวลหนึ่งเบอร์เกอร์ easy นะ
เปิด
ยังวุ่นวายขนาดนี้
ไอ้ เปิดร้านเปิดร้านวันแรกก็ขาดทุนเลยครับคุณผู้ชม
พระเจ้า ไป
เป็นไร
ไป
เอาเนื้อไปย่างเอาเนื้อไปย่างให้หมด
ชีส
ว้าวตรงนี้เช็คก่อน
ชีสเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ก่อนเลยเบอร์เกอร์วางก่อนเลยกูอะ
เดี๋ยวล้างชามเดี๋ยวล้างชามเดี๋ยวล้างชาม
โอเค เบอร์เกอร์
ล้างไงล้างไง
เดี๋ยวชีสเองเดี๋ยวชีสเอง
หม้อเดียวกันได้แต่ว่า
ละหม้อดิ
ย่างแล้วไปตรงโต๊ะประกอบเลย
มันล้างไงวะเนี่ยชามล้างไง
เอาไอ้นั่น
ถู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 
กูถูไม่ได้
อ่ะสาประกอบ
กูถูไม่ได้ไอ้ยังใครล้างชามแทนกูที
ใครก็ได้มาดูเนื้อหน่อยเนื้อดำแล้วมึง
อะไรวะ
เลย
เอาเหี้ยเนื้อหายเนื้อหาย
มึง เมาส์สะบัดเมาส์สะบัดเมาส์ สะบัดเมาส์สะบัดเมาส์
ไอ้เหี้ยเนื้อไปไอ้สารทำเนื้อไปไม่เดี๋ยวกูย่างแดงมึงไปทำมึงไปจัดมาโอ้ยเหี้ยเรื่องเนื้อไว้ใจกูเลยกูย่างเก่ง
เฟิร์สมันทำเนื้อไหมอ่ะ
เดี๋ยวมึงอยู่ตรงงูน
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
เฮ้ยมันมีออเดอร์นี้ด้วยเหรอ
มี
มาเลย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 
แล้วใครโยนชีส
จาน
ไอ้เหี้ย
เอาไปเลยไปเลยจานยังว่าง
ลูกค้าหนีลูกค้าหนีไอ้เหี้ยลูกค้าหนีไปอีกแล้ว
ไปไป
จาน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 
เฮ้ยเดี๋ยวผมเสิร์ฟเองครับพี่ ไม่ต้องแย่งกัน
โอเคโอเค
ไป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 
เนยยังไม่ทันแล้วเพื่อนเนยยังไม่ทันแล้ว
ไปดิไปดิไปดิไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
พนักงานเสิร์ฟล้างจานเองก็ได้มา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันจะบ้าย
พนักงานเสิร์ฟล้างจานเองครับ
มันจะบ้ายมันจะบ้ายมันจะบ้ายเดี๋ยวกูเก็บเองเพื่อนเดี๋ยวกูเก็บเองเดี๋ยวกูเก็บเอง
เอาไปเอาไป
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
กูทอดเองก็ได้มากูทอดเองไง
กูทอดไอ้กูล้างจานไม่เป็นมันเด้
เอาไปเอาไปนี่เนื้อหยิบไปเนื้อหยิบไป
โอเคได้จานแล้วไปวาง
เนื้อกับมันฝรั่งมัน
เร็ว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 ล้างจาน
มันฝรั่งชีสมันฝรั่งชีสมันฝรั่งชีส fail แล้วไม่เอาแล้วมันฝรั่งชีสไม่เอา ใส่ได้เลยใส่ได้เลย
เอาไว้ก่อน
เอาเนื้อไปเนื้อไปเนื้อได้แล้วเนื้อแล้ว
ไม่เอาเนื้อโง่ๆนี่ดิ
เฮ้ยเอ้าไปไหนวะน่ะไอ้
แล้วก็เอาเนื้อดิบไปละเดี๋ยวใครเสิร์ฟเนื้อดิบ
ล้าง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 
What the fuck ไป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 เดี๋ยวเนื้อมันหมดแล้วเหรอ
มีนี่ไง
ไอ้ล้างเบอร์เกอร์กูเนี่ยมึงอย่าล้างเบอร์เกอร์กูดิ
ล้าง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 
ไอ้ชีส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 ต้องใช้ชีส
ล้าง
ไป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 
ล้าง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 
ชีสชีสชีสหั่นชีสหั่นชีสชีสชีส
มีชีสมีนะชีสมีนะ
ประกอบชิ้นเนื้ออยู่นะข้างๆโอเคมาเสิร์ฟเองไปเลยไปต่อไปเลยไปต่อ
ไปไปไปเนื้อเอาเนื้อไปเนื้อไป
ชีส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 
อันนี้ยังไม่ใส่จานอันนี้ไม่ใส่จานโอเคมาต่อ
เบอร์เกอร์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 
เนื้อไปเนื้อไปเนื้อไป
เดี๋ยวล้างจานก่อนล้างจานก่อนใจเย็นใจเย็น
ปังขนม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 ปังเบอร์เกอร์ขนมปังเบอร์เกอร์ เอาใส่ข้างล่างเลยใส่ข้างล่าง
เอ้ยกูโยนไปให้แล้วนะ เอาไป
เฮ้ยหมดแล้วจบแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ว่าผ่านเลย
เฮ้ยเราได้กำไรเราได้กำไรต่อสิวะ เอาว่ะเราได้กำไร
เลเวล2
เราได้กำไรเดี๋ยวอะไรล่ะเราเพิ่งได้2ดาวเลย
เฮ้ย2ดาวก็เพียงพอแล้วจริงไหม ทำไมกูล้างจานจานปลิวไป
จานไม่เป็นจานแล้วเนี่ย
จานเลยเอเธอร์ไปทำงานหน่อยดิ
มันไม่ขาดทุนหรอมันย่างเสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรถยืนเดือนอ่ะ
ไม่ขาดเลย
เออ
เอา
ขาดไป
มันจะเคลียร์อัตโนมัติใช่ไหม
เดี๋ยวมาเคลียร์ต่อมาเดี๋ยวสองมา
เอา
ใครเสิร์ฟอย่างนั้น
วันที่3ของเรานะฮะในการ
เดี๋ยว
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว warm ยัง warm ยัง warm แขนแล้ว
วอร์มก่อนวอร์ม
ที่แน่ๆมันต้องมีคนบอกออเดอร์ด้วยไม่ใช่เหรอ
ทำการ
มันดูได้ไหม
ตีลังกาสักหนึ่งที
ไม่มันดูได้
เฮ้ย
แต่มันวุ่นอยู่กับการทำไง
เฮ้ยอีโมจิอะไรเงี้ย นี่
มันจะมีเมนูอะไรบ้างวะอันนี้สองลองดูก็ได้
มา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 
ว่าไป ทดสอบดูเดี๋ยวก็รู้เอง
ทุกคนทำได้เยี่ยมมาก
นะ
<laughs>
จัดไป
โอ้
อะไรอะ
เมนูแรก
ยมาละ EP
เมนูแรกของวันก็คือหอมทอด
ไปย่างเนื้อก่อนเลยไปย่างเนื้อก่อนเลย
หอมทอดหอมทอดหอมทอดผมเตรียมจานแล้วผมเตรียมจานแล้ว
ที่ไหนอะ
ไปย่างเนื้อเผื่อไว้ด้วย
ต้องหั่นก่อนนะ
ไป ไปหอมทอดหอมทอดมาเร็วหอมทอดเดี๋ยวผมยังเตรียมจานไว้ให้
เดี๋ยวเขาย่างเนื้อลิงทิ้งไว้
มันต้องเผื่อไว้
หอมทอดหอมทอดหอมทอด
อ๋อเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวดูเองเดี๋ยวดู
หอม
เนี่ยเห็นไหม
เองดูเอง
ได้จริงด้วย
หอมทอดโอเคโอเคโอเค
อ่า
โอ้เป็น
เบอร์
ย่าง
ผัก
เกอร์เบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ชีสผัก
โอ้ยเฮีย
มี
ผักรวม
เนื้อมาแล้ว
ผักที่ไหนวะ
ผักกะหล่ำปีเขาด้านหลังนี่
ผักอยู่
ไหนด้านหลังอะ
โอเคได้แล้วจานแรก
เอาผักมาแล้ว
โอ้ยขอร้องไอ้เหี้ยมึงอยู่เฉยๆดิ
จานแรกมาแล้วจานแรกมาแล้ว
เอาไว้มะเขือเทศกูโยนไปข้างล่างแล้ว
มันฝรั่งมันฝรั่ง
เออมะเขือเทศได้แล้ว
อุ้ยสามมึงทำเนื้อไหมเฮีย
ประกอบ
กูไม่ได้ดูเนื้อกูสุกตั้งนานแล้ว
ฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่ง เฮ้ยเดี๋ยวพวกของทอดจัดการเองเองจัดการพวกไอ้นี่แล้วกัน
เอ้ย
เอา
เร็วๆเร็วๆขอกระลำหน่อยขอกระลำหน่อยขอกระลำหน่อยครับขอกระลำหน่อยครับกระ
กระหลำอยู่ไหนกระหลำอยู่ไหนกระหลำ
ฝรั่งผมอยู่นะ
ลำเขียวกระลำเขียวกระลำเขียว
เอาไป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 
ไอ้
โยน
อ่าเดี๋ยวเคลียร์ของทอดเองพวกเองเคลียร์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โยนแล้ว
นี่ได้ไหม
ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
เอาชีสเหรอเอาชีสเอาไปเอาไปชีสโยนไปแล้ว อ่ะเอาไปไป
เคลียร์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 
เอาแล้วใครเตะไอ้นี่กูไปไหนวะน่ะ ใช่ปะใช่ปะวะเฮ้ย
เอาเฮ้ยเหี้ย
แล้ว
ชี
ไปไหนแล้ว
ได้แล้วนี่เบอร์เกอร์ได้แล้วเนี่ยเบอร์เกอร์เสิร์ฟเลย
ยัง
เดี๋ยวแล้วใครเอามาทิ้งตรงนี้เนี่ย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยขาดชีส
เออเออเออเอาเจ็บเจ็บ เจ็บ
ขาดชีสขาดชีสเนี่ย
อะไรขาดชีสไม่รู้ส่งเลย
มันทอด
ออเดอร์ไหมไอ้เหี้ยขาดชีสจริงด้วยชีสมาใส่เร็ว
เอาใส่แล้วเอาไว้ตก
โอเค เอา
ไม่มี
ว่ามันต้อง
ไม่มีใครหั่นชีสเลยเหรอ
เออ
เชื่อกูไหม
เป็นไฟ
โอ้ไปมันทอดมัน
ว่าต้องทำคนละเมนูจริงนะเนี่ย
เป็นไฟ
ทอดสองมันทอดสอง
เป็นไฟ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 
เป็นไป
เดี๋ยวเฟรนช์ฟรายอยู่ไหนอะ
เอาหอมไปเอาหอมไปเอาหอมไป
นี่
เอามัน
มันไม่เอาหัน
ไปสับ
หั่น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 
เสร็จหันยังนี่มือหันวะ
หาแล้ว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 
มือหันเบอร์ชิปเอ้ยไอ้เหี้ยเอาวะดิทอด
หั่นหั่นหั่น เร็ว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 มันฝรั่งทอดมันฝรั่งทอดมันทอดเร็ว
แล้ว โอ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วชีสเบคอนชีสเบคอนนี่ชีสเบคอน
เดี๋ยวจัด จานจัดจาน จัดจานหน้าร้านเลยจัดจานหน้าร้านเลยจัดจานหน้าร้านเลยเร็ว
เบคอนเบคอน
ไม่ทอดอะเลือก
ทอดอยู่ทอดอยู่ทอดอยู่
วุ่นวาย
โอ้ยเหี้ยไม่โอ้โหไม่เกรียมเลยชิบหายแล้วกินไม่ได้
เบคอนเบคอนเบคอนเอาวางไว้แล้ววาง
ไม่ได้แล้วด้วยกินไม่ได้ไอ้เหี้ย
อะไรอะเบคอนชีส
เร็วเร็วเร็ว
เนื้อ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 
โอเคไป
เนื้อเนื้อเนื้อ
พริก
ไอ้เหี้ยไม่อีกแล้วไม่ได้ดูมันฝรั่งทอดเลย หอมหอมไม่ทันแล้วเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ชีส
ไอ้เหี้ย
เบอร์เกอร์ชีส
เบอร์เกอร์ชีส
กูหั่นกะหล่ำไม่ได้ไอ้เหี้ยกะหล่ำ
ไหน
กะหล่ำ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 เบอร์เกอร์อะไรขาดกะหล่ำ
เดี๋ยว
เอาไว้ไว้
ไม่ทำลาออกกูลาออก
จาน จานจานจานเบเกอร์กะหล่ำเบเกอร์กะหล่ำมะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศอยู่ไหน
โยนไม่ให้กูโยนไม่ให้กูโยน เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ไอ้เหี้ยเนื้ออะไรวะเนี่ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
หยิบได้หยิบได้
โอ้ยโอ้ยได้ไหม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 ไอ้เหี้ยใครวางออเดอร์ที่มันไม่มีมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ทำแล้วไอ้เหี้ยไม่ทำ
ชีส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 อยู่ไหน
แล้ว
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
ทอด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 
ว่า
ไอ้เหี้ยเราได้50 บาทเลย
อย่าเปิดร้านเลยนะพวกมึงอย่าเปิดร้านเลยนะ
ที่แน่ๆคือ
มึงดูของเกิดมึงดูของเกิดเกิ
เตรียมหัวหอมไว้ก่อนเลยกู
นพื้นได้หมดเลย
มันรีหมดอ่ะมันรี
มันรีไว้มันรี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 
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นไฟไหม้ไปสองอันอะไรวะ
ไม่เอางี้จัดหน้าที่เลยให้ทำอะไรส่วนเอ๊ะคนประกอบล้างจานแล้วก็เสิร์ฟจบ
งั้นเดี๋ยวกูขอไอ้นี่เลยพวกของทอดเดี๋ยวกูจัดการ
วัตถุดิบมีเท่าวัตถุดิบทำเสร็จเอามาวางคนประกอบประกอบเองจบ
ไอ้พวกมึงทำเบอร์เกอร์กันเลย3 คนอ่ะเดี๋ยวกูจัดการของทอดเอง
ใครจะจัดจานเสิร์ฟ
เดี๋ยวจัดให้ล้างจานเดี๋ยวล้างเอง
โอเคจัดไป
สามล้างจานแล้วก็จัดจานเสิร์ฟนะ
ในเกมนี้มีสาหร่ายด้วยนะเว้ย
อะไรวะเนี่ย
เฟิร์สเคลียร์เรื่องวัตถุดิบอ่ะ
เออเคลียร์เฟิร์สเคลียร์เรื่องวัตถุดิบ
หยิบวัตถุดิบ
ได้ เดี๋ยวกูโยนให้เดี๋ยวกูโยนให้
ได้
บิ๊ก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 เฉพาะของทอดอย่างเดียวใช่ไหม
เออเดี๋ยวของทอดอย่างเดียว
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกูจัดแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้
เอาบรรดาพวกอะไรอะมะเขือเทศอะไรพวกนั้น
มึงเคยดูนะ มึงคอยดูนะไอ้ตัวเนี้ยแบ่งหน้าที่ก็อย่างดีไอ้เหี้ยเดี๋ยวจริงๆไม่พูด
ไม่เอามีดเดี๋ยวกูเอามีดมารอเลยอันนึง
ยัง
ทำฝากเลยเป็นไฟเดี๋ยวสับอาหาร
เอามะเขือเทศไปยัง
มะเขือเทศ
เบอร์เกอร์ชีส
อยากเลยวะมึงอย่าปามาเลย
เก็บให้เก็บให้เก็บให้ไม่ต้องห่วง
เบอร์เกอร์ชีส
อยู่ตามพื้นอะ
ครับ
มันทอดสองแล้วก็
เบอร์เกอร์ชีสผักมะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
วางไปแล้ววางไปแล้ว
ได้แล้วจาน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 ขอจานนะครับจาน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 
เอา
ใครก็ได้เอามันให้เพิ่มหน่อยดิ
อุ้ยไม่ทันไอ้เหี้ย
มันทอดสองเอาเบอร์เกอร์เบคอนขอเบคอนด้วย
โอ้โหหั่นสักทีดิ
เบคอน2ชิ้น เบคอน2ชิ้น
เบอร์เกอร์ชีสเบคอนหอมทอดเบคอนอยู่นี่
นะครับโอ้โห
เบอร์เกอร์ชีสเบคอนได้ละเอ้ากูเดินติดใครอีกนี่อ่ะ
เบอร์เกอร์ชีสเบคอน
เบอร์เกอร์ชีสเบคอนเบอร์เกอร์ชีสเบคอนอีกรอบหนึ่งครับขอบคุณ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 ครับ
มีอีกเบคอนเบคอนเบคอน
ล้างชามล้างชามล้างชามครับล้างชาม
เบคอน yes
โอเคครับเอาเบอร์เกอร์ชีสอย่างเดียวครับเบอร์เกอร์ชีสอย่างเดียว
เบอร์เกอร์ชีสเอาชีสไปสับ
ล้างชาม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 
ชีสมา
เห็นได้แล้ววะกูตัวกูสูงไป
เอาเนื้ออีกว่ะมีเบคอนมาตรงนู้นอ่ะ
เอาไม่มีเอาหอมทอดหอมทอด
มี
ทอดอยู่ทอดอยู่ทอดอยู่
เดี๋ยวผมไปเอาขนมปัง
เออ
ปัง
เอาชีสไปแล้ว
เอาไปไหนแล้วเบอร์เกอร์ฮัลโหล
อ้าวเอาชีสโอเคเบอร์เกอร์ชีสเบคอน
ไปฮะ
เบอร์เกอร์ชีสเบคอน
หอมทอดอีกหอมทอดอีกอันหนึ่งครับโอ้โห ยาก
ทำไม
เฮ้ยได้อยู่
เอาว่ะเราเริ่มขึ้นมาว่ะเริ่ม
เอางี้ยุทธมาช่วยเขาหน่อย
เอาไอ้กูหยิบไม่ได้
ไม่เดี๋ยวขอ reset ใหม่กัน
สมองกูก็ไปหมดแล้ว
<laughs>
อ๋อไปหมดแล้วเดี๋ยว
บัตเตอร์
อีมันยังแม่น
เฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ของทอด
ไม่
เรื่องสับไม่ต้องพวกสับกระหล่ำไม่ต้อง
เฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจับเริ่มไม่ได้วะอย่ามาอย่ามาอย่ามา
ให้หมดอ่ะ
ไม่สับพอของที่ทอดพอเดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวทำสองคน
นี่เป็นไง
แล้วแต่สวยสวยเฟิร์สสวย
เดี๋ยววะไอ้เหี้ยเยอะอย่างแม่นเยอะอย่างแม่นเลย
ไม่
ซ้อมเลยเพื่อน
ทำมันไม่รีแล้วนี่หว่า
มันหมดเวลาแล้วไงเอามาเยอะไปเออ
เดี๋ยว
ทอดเบคอนเผื่อไว้ด้วย
เออเฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้เยอะอย่างแม่นเลย
เลย
โอเคโอเค
เออ
เอานะเอานะเอานะ
เอาใหม่เอาใหม่
กลัวนรกเลย
ยุดมาช่วยประกอบกับเขาหน่อยหยิบพวกบรรดาไอ้ผักนี่มาสับ
จัดไป
ต้องสับตรงนี้เว้ยมันต้องสับตรงนี้
ใช่มันต้องสับผักตรงนี้ผักถ้าจะสับต้อง
ใช่ก็ไม่ต้องจับมาโยนเนี่ยก็สับผัดเนี่ยสับหรืออะไรก็ว่าไป รับคนละออเดอร์ไปช่วยกันประกอบประมาณนั้น ให้ไอ้พวกนั้นทอดเนื้อกับทอดมันไป
ไม่เดี๋ยวกูสับผักสับอะไรสับได้เพราะกูต้องสับไอ้นี่อยู่แล้วแป๊บเดียว
ไปพร้อมมา
เอาละ
ก็ให้เฟิร์สมันโยนมาตรงนั้นน่ะตรงนั้นก็สวยๆอยู่
เกลื่อนพื้นไปหมดเลยอ่ะ
ครัวเละมากเลย
โอเคไปครัวนรกสั่งตาย
อันนี้มีกระจกกันอยู่เว้ยลูกค้ามองไม่เห็น เราเห็นลูกค้าเลยเหมือนไอ้เนี่ยที่กระจกที่แบบตำรวจเขาไว้สอบสวนคดีอ่ะ
ไม่ขอโทษนะความจริงมันต้องเปิดให้ลูกค้าเห็นว่าเราทำอะไร
ถ้าลูกค้าเห็นไอ้เบอร์เกอร์โยนชีสมาโยนไข่เบอร์เกอร์หล่นกูก็เก็บเบอร์เกอร์จากพื้นแล้วเอาไว้ให้ลูกค้า
โอเคพร้อม
ผ่านความร้อนมันก็หายไปแล้ว
เนี่ย
นะ
เหมือนเดิมมาแหละกูว่านะ
หอมเหมือนเดิม
แหละ
หอมทอดไปเตรียมย่างเบอร์เกอร์ไว้
เตรียมไอ้นี่ไว้อันแรกนะเตรียมจานไว้อันแรกเบอร์เกอร์เตรียมเลยเดี๋ยวมาแน่ย่างเนื้อไปย่างเนื้อไป
โอ้ยเกลียดหอมแม่งร่วง
เบอร์เกอร์ชีสผักผมเอากระหล่ำมาแล้ว
วางกระหล่ำไปเลยเดี๋ยวไปทานให้
โอเคมะเขือเทศไอ้หอมสุกยังเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟให้ไปหั่นผักเลยหั่นเลย
มันทอดเอามันให้มันอยู่ไหน
มันเนี่ยอ้าวเอาโยนไปฝั่งโน้นแล้วโยนไปฝั่งโน้นแล้วโยนไปฝั่ง
โน้นเอาเหี้ยเอ้ยมันกิ้งอ่ะ
คิดเล่นของสูงเราอ่ะ
ไปเอาชีสใช่ไหมเอาชีสไปนู่นแล้ว
นี่ครบแล้ว
อยู่ตามพื้นอ่ะอ้าว
มันทอดให้หน่อยมันทอดให้หน่อย
ไม่ครบเหรอขาดอะไรอ่ะขาดชีสไอ้เหี้ย
ชีสกูโยนตรงนั้นเต็มเลย
โจ๊ะสวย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 ครับสวยครับสวยครับสวยครับ
เอานี่นะนี่มันยังไม่มีใครหั่นเลย
โอเค
หรือทอดอยู่
เสิร์ฟมันทอดหน่อยเสิร์ฟมันทอดหน่อยเสิร์ฟมันทอดหน่อย
มันทอดอยู่ไหนวะ
อยู่โยนไปข้างหน้าแล้วอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ้ยเชี่ยเอ้ยไอ้ได้อยู่ข้างหลัง
มันทอดสอง
อ่ะกูโยนไปแล้วติดไอ้บิ๊ก
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอ้เหี้ยชีสผักกะหล่ำมะเขือเทศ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 ผมเอามะเขือเทศครับอ่ะไม่ทันแล้วว่ะต้องเปลี่ยนเป็นแฮมชีสไอ้เหี้ยนี่อันนี้ได้นี่ได้นี่ได้
มันเอามันอีกปะเฮ้ยมันไปหมดแล้ว
โอ้ยเคียไม่ทันหยิบแม่ออกมาดำไอ้สัตว์
มันทอดหอมทอดครับหอมทอดหอมทอดนี่อะไรวะเนี่ย
อาหารทอด
เบคอนเบคอนเบคอนทอดเบคอน
ทอดอยู่
ไปเอาไอ้นั่นประกอบหอมทอด
เดี๋ยวมันติดตามซอก
ติดตามซอก ได้ละ เบคอน
เอาชีสอะไรป่ะเดี๋ยวโยนไม่ให้ เอาไป
ชีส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 
ตามพื้น เยอะแยะ
เรานี่นะชอบโยนจังเลย
pro player ก็ทำอย่างเงี้ยแหละ
เราไม่ใช่โปรมึง
ไอ้เหี้ยมันทอดของทอดไม่ทัน
เดี๋ยวโยนมันไม่ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวางไว้ละเราออเดอร์มา
เบอร์เกอร์
ประกอบเบอร์เกอร์เราเลย
ทำไมยิ่งทอดมันยิ่งไหม้เร็ววะ งงใจ เดี๋ยวหยิบผิดนะเว้ยเอาไป
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ผักว่ะ
หอมทอดส่งไป3เรียบร้อยหอมทอด
อยู่ไหน
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ผสมกันเบอร์เกอร์เร็ว
ผัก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 
เบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ชีส
โอ้
ว้า
เฮีย90อีกแล้วอ่ะ
ว้า
ยังวุ่นวายอยู่เลย ไม่ใช่อะไรยังวุ่นวายอยู่เลย
แล้วใครเอามันเป็นลูกมาทอด กูหยิบมากูนึกว่าอะไร
เราต้องจ้างพนักงานเพิ่ม
เราด้วยพนักงานเพิ่มจริงๆไว้
ไอ้กล่องนี้มึงเอามาจากไหนวะกล่องใส่เนี่ย
นู่นไง
นี่ไงนี่
นี่
นั่นแหละที่ข้างหลังมึงอะข้างหลังมึงอะ
ทำสปาเกตตี้เล่นดีกว่า
ดีนะ